สวัสดีค่ะนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากมีรูขุมขนกระชับแบบนี้นะคะ หลุมสิวตื้นนะคะ แบบนี้นะคะ มีหน้าสว่างกระจ่างใสแบบนี้นะคะ พี่หมอแนะนำเลยว่าทุกคนต้องใช้ตัวนี้นะคะ DR microsponge facial mask นะคะ เป็นมาร์คโคลนเข็มนะคะ เป็นมาร์คแบบโคลนเข็มนะคะ ซึ่งนะคะ ตัวนี้เหมาะสำหรับใครนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีหลุมสิวนะคะ ไม่ว่าจะตื้นหรือลึกนะคะก็สามารถใช้ได้นะคะ หรือว่ารูขุมขนกว้างนะคะ หรือว่าคนที่มีรอยดำแดงสิวค่อนข้างเยอะนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะอ่ะตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ มาจากเกาหลีนะคะ ตัวนี้เป็นนวัตกรรม microneedle นะคะอ่ะทีนี้นะคะ หลายคนนะคะ อยากรู้ว่าพี่หมอและวิธีใช้ใช้อย่างไรนะคะ โอเค เดี๋ยวพี่หมอจะพาไปดูคลิปวิดีโอต่อไปได้เลยค่ะเอาละค่ะ เรามาดูขั้นตอนนะคะ วิธีการมาร์กว่าเราจะมาร์กอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้ล้างหน้าให้สะอาดก่อนนะคะ ห้ามใช้น้ำเปล่าอย่างเดียวนะคะ แนะนำว่าให้ใช้สบู่หรือว่าโฟมล้างหน้าที่ลูกค้ามีนะคะอ่ะพอเราล้างหน้าเสร็จแล้ว ฟังให้ดี อย่าเพิ่งเช็ดหน้านะคะ ให้หน้าเปียกหมาดแบบนี้ อันนี้พี่หมอล้างหน้ามาแล้วนะ ให้หน้าเปียกหมาดแบบนี้นิดนึงนะคะ พอมีน้ำนิดหน่อย หลังจากนั้นเนี่ยให้เรานะคะ แตะตัวครีมนะคะ ตัวมาร์คครีม มาร์คโคนเข็มเนี่ยนะคะ มามาร์คที่หน้าของเรานะคะทำไปก่อนนะชั้นแรก ควรจะมาร์คให้หนาๆนะคะ ให้ทำไปก่อนนะ อ่ามาร์คอ่ะสมมติที่พี่มาร์คพี่หมอจะมาร์คให้ให้ดูก่อนนะ อ่ะอันนี้ก็ครบหนึ่งชั้นใช่ไหมอ่าพอครบหนึ่งชั้นนะคะ ให้ทำต่อเลยนะในชั้นที่สองนะคะ ให้ทำต่อเลยในชั้นที่สองนะคะอ่ะตรงไหนที่เป็นหลุมเยอะนะคะ ก็มาร์คตรงนั้นหนาๆหน่อยนะ แต่ว่าพี่หมอจะมาร์คทั่วหน้าเลยนะคะ อืม เห็นไหม นี่เราทำแบบนี้นะคะ อืม ทำแบบนี้ อ่า อย่าเพิ่งไปนวดมันนะคะ เน้นมาร์กนะคะ เน้นไปมาร์กก่อน คราวนี้ให้ทิ้งไว้นะคะ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ ทิ้งไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยตัวมาร์กตัวนี้จะค่อยๆแห้งนะคะ แล้วก็จะเกาะกับผิวหน้าของเรานะคะ หลังจากนั้นเรานะคะจะล้างออก แต่ก่อนที่เราจะล้างออกนะคะ ให้ใช้มือของเราเนี่ยแหละค่ะ ตัวที่จะนวดหน้าของเราเนี่ย แตะน้ำก่อนนะคะ พอแตะน้ำเสร็จปุ๊บนะคะ ให้มานวดนะคะ ให้มานวด ให้มานวดที่หน้าของเรา เดี๋ยวพี่หมอจะลองแตะน้ำก่อนนะ สมมุติว่าอันนี้คือครบแล้วนะคะ ยี่สิบ นาที เราจะค่อยๆนวดนะคะ เราจะค่อยๆนวด ตรงไหนนะ ที่มีรูขุมขนนะคะ ก็พยายามนวดไปนะคะ ขณะที่นวดเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามีเข็มนะมาทิ่มผิวหน้าของเรา อันนั้นคือนวัตกรรม microneedle ไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นเรื่องปกติไม่ต้องตกใจนะคะ บางคนบอกเจ็บจี๊ดๆอ่ะอันนั้นใช่เลยนะคะ ก็ให้นวดทั่วหน้านะคะ ประมาณนะคะ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ พอนวดเสร็จแล้วเนี่ยให้ล้างออกนะคะ ด้วยสบู่หรือโฟมนะคะ ย้ำว่าด้วยสบู่หรือโฟมนะคะ ห้ามล้างออกด้วยน้ำเฉยๆนะคะ เพราะว่าอาจจะไม่สะอาด พอไม่สะอาดเนี่ยปัญหาที่ตามมาก็คือเรื่องของสิวนะคะ อ่ะโอเค เมื่อเราล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ ให้ลงครีมนะคะ หรือเซรั่มบำรุงตามต่อได้เลยค่ะ ไม่มีปัญหานะคะ การใช้มาร์กตัวนี้นะคะ เราจะใช้นะคะ สัปดาห์ละ สาม วันนะคะ หรือบางคนนะเป็นเยอะหน่อยนะคะ ก็สามารถใช้ได้เลยนะวันเว้นวันนะคะ โอเคสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ สนใจตัวมาร์คโคลนเข็มตัวนี้นะคะ ก็สามารถทักมาได้เลยที่ inbox นะคะ หรือแอดไลน์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่หมอจะทิ้งนะคะ ไอ ดี ไลน์ให้ไว้ในใต้วิดีโอนี้นะคะ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ